เอาล่ะสวัสดีหลานๆเจอกับลุงอีกแล้วนะห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวเชียว <laughs> พอดีว่าช่วงนี้ลุงก็ไม่ค่อยว่างช่วงนี้ขาดรายได้ก็เลยต้องไปขายลูกชิ้นแทนนะรถเข็นลูกชิ้นทอดอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ธุรกิจของลุงเนี่ยก็ค่อนข้างไปได้ดีเลยนะเวลาเขาไปรวมกันตรงไหนเนี่ยลุงมักจะไปถึงก่อนตลอดอะพอดีว่าลุงก็มีสายลับแทรกซึมอยู่ <laughs> นาตาชาโรมานอฟรู้จักป่ะ <laughs> เอาละเรามาอัปเดตเกมของเราสักหน่อยดีกว่านะว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างเอาละไปดูกันเลยการมาของโหมดใหม่ Going Dark TDM โหมดนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะได้เผชิญหน้ากันแบบมืดมืดมืดตื้อๆประหนึ่งใครมาปิดไฟแต่ว่าเขาก็ยังดีนะกลัวจะไปต่อยโดนเสาไปยิงโดนถังกันซะหมดเขายังมีแว่นตา Night Vision มาช่วยเราด้วยซึ่งจะช่วยเพิ่มความสนุกตื่นเต้นในการเล่นได้เป็นอย่างดีเลยนะใครถนัดในความมืดก็ไปลองกันแต่สำหรับลุงเนี่ยต่อให้ไม่ต้องใช้แว่นตาก็ไม่มีปัญหาบอกเลยลุงผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดีจากการแอบหนีเที่ยวในยามวิกาลและย่องกลับบ้านในยามเช้า <laughs> ความมืดบอกเลยว่าทำอะไรลุงไม่ได้หรอกลุงช่ำชอง <laughs> แล้วก็กิจกรรมภารกิจพิชิตดินแดนกิจกรรมนี้นะผู้เล่นจะต้องเลือกฝั่งระหว่างสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินมีแค่2สีนี้เท่านั้นนะไม่มีสีอื่นแดงกับน้ำเงินนะในแต่ละวันเนี่ยจะมีดินแดนปรากฏขึ้นพร้อมภารกิจสีไหนที่ผู้เล่นทำแต้มภารกิจได้มากกว่าก็จะได้ครอบครองดินแดนในวันนั้นไปแลกเปลี่ยนกันโดยใช้โฉนดที่ดินอย่างถูกกฎหมายเสียค่าโอนด้วยนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโดยกิจกรรมจะมีระยะเวลาทั้งหมด15วันตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนถึง 4 ธันวาคม 63 นี้รวมทั้งสิ้น 15 ดินแดนด้วยกันซึ่งกิจกรรมนี้ก็ไม่ได้ให้เล่นกันสนุกเฉยๆนะยังมีของแจกอีกมากมายอีกด้วยเช่นปืนเลเซอร์แบ็กปืน QQ9 ปืน chopper ตัวละคร Elite PMC เป็นต้น นอกจากนี้สีของปืนเราเนี่ยยังเปลี่ยนตามสีที่เราเลือกด้วยนะ <laughs> หล่อเท่หล่อเท่ใครชอบสีไหนก็เอาสีนั้นนั่นแหละ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะสุดท้ายนอกจากนี้ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ทาง Call of Duty Mobile ยังมีกิจกรรม 21 พฤศจิกาพาเพื่อนยิงที่ผู้เล่นจะได้เข้ามาเล่นเพื่อรับของรางวัลมากมายถ้าอยากได้ของฟรีก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะว่าแล้วลุงก็ขอตัวก่อนนะเดี๋ยวต้องย่องกลับบ้านใกล้เช้าแล้วเดี๋ยวเมียจับได้ไปแล้วนะหลานๆอวยพรให้ลุงโชคดีด้วย <laughs> ไปละบ๊ายบาย <laughs>